ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับปฐมแทรกเตอร์นะครับก็มารีวิวนะครับเป็นตัว L3408 นะครับตัวนี้เป็น รถยอดนิยมนะครับของคูโบต้าเลยนะครับตัวนี้เป็นยอดฮิตนะครับรุ่นที่ถึกทนนะครับที่สุดนะครับตัวนี้ก็เป็น L3408 ตัวนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับลูกค้า ราคาก็ไม่แรงมากนะครับเป็นตัวเปล่านะครับตัวนี้มาเสนอเป็นตัวเปล่านะครับลูกค้าท่านใด สนใจจะเป็นตัวตัดหญ้าเพิ่มเติมก็เพิ่มนะครับเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าจะเป็น โรตารี่นะครับเพิ่มเติมได้นะครับผานเพิ่มเติมได้นะครับแล้วว่า ไม่มีแต่หน้าก็เพิ่มเติมได้นะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับตัวนี้นะครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับสวยมากเครื่องเงียบนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเกียร์ดีนะครับเกียร์ดีเกียร์เงียบท้ายก็ดีนะครับ ถือว่ารถคันนี้หอนน้อยมากนะครับแทบไม่หอนเลยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับยางเต็ม4เส้นเลยครับยางหน้าใหม่1คู่นะครับยางหลังก็ยังเป็นยางคู่ตัวนะครับ ชั่วโมงมาก็อย่างที่ผมบอกครับเกือบ 3,000 นะครับ นี่ฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพนะครับไปที่ตอนที่ผมเริ่มประกอบนะครับผมจะรื้อทั้งคันนะครับทุกรถทุกคันผมจะรื้อทั้งคันแล้วก็เริ่มประกอบเข้าใหม่ นะครับรื้อเพื่อเช็คทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตัดวิดีโอไปจุดนั้นก่อนนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับปฐมแทรกเตอร์นะครับก็ได้รถมาอีกหนึ่งคันครับเป็นตัว L3408 นะครับตัวนี้ เป็นจดทะเบียนปี 51 นะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับรถผมบอกเลยว่า ชั่วโมงก็ ประมาณ 3,000 นะครับตัวนี้ เป็น 3408 จดทะเบียนปี 51 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ 0943945978 นะครับ 0943945978 นะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ของเรานะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนนะครับตัวนี้เป็น34ที่ผมได้รื้อทุกอย่างนะครับจะรถทุกคันผมจะรื้อแบบนี้ทุกคันนะครับส่วนล้อหน้านี่ไม่ใช่ครับล้อหน้าผมมาใส่ เฉยๆนะครับ รถทุกคันผมจะรื้ออย่างนี้ทุกคันนะครับเพื่อจะได้ดูว่า ตัวไหนหลวมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับตัวไหนรั่วซึมตรงไหนไม่ดีผมก็จะทำให้หมดนะครับ ทุกคันตัวนี้ผมทำสีให้ช่วง เกียร์นะครับช่วงเกียร์ไปหาท่อนท้ายนะครับตัวนี้ ช่วงเครื่องผมไม่ได้ทำนะครับตัวนี้ช่วงเครื่องยังเดิมอยู่ดูง่ายครับตัวนี้รถไม่เคยเปิดนะครับ ตัวนี้ ผมทำที่ผมทำไปนะครับคือ บูชนะครับบูชขาเบรก บูชขาเบรกขาคลัตช์นะครับเปลี่ยนบูชใหม่ อะไรผมทำให้หมดครับในแกนนะครับจะมีแกนอยู่นะครับผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ เป็นโอลิง ตัวยกหางหลังนะครับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้แล้วแล้วก็ ซินเหยียบเขาเรียกว่าซิน ซีลล็อกล้อหลังให้เท่าให้หมุนพร้อมกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ รั่วสองข้างผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ครับนี่ O-ring ท่อดูดนะครับ จัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ ไล่ดูหมดทุกอย่างนะครับ พวกน็อตไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ ครับหัวน็อตไม่ค่อยดีนะครับนี่ หัวน็อตไม่ค่อยสวยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้หมดนะครับนี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ไหนไม่ดีแต่มันก็มีดีนะครับ มีดีอยู่ แต่ก็เป็นบางตัวนะครับ เป็นบางตัว ส่วนซีลล้อหลังตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกค้ารถตัวนี้ไม่รั่วมานะครับ ก็มี O-ring แขนยกนะครับหนึ่งคู่นะครับ ที่ผมทำไปให้ ครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้ยังเต็มอยู่เลยนะครับ แล้วก็มาพวก ตัวนี้ เนี่ย ก็จะมีหลวมบ้างนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ไม่น่าเกลียดนะครับ พวกน็อตเสาล่มอะไรผมก็เปลี่ยนให้หมดนะครับ ตัวนี้ ก็ PTO ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ตัวนี้แต่ก็ มีรอยใช้งานมานะครับนี่ มีรอยใช้งานมานะครับนี่ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อีกยาวนะครับ ตัวนี้ใช้ได้อีกยาว นะครับ แล้วก็ เสาหลังคานี่ฮะ ทำสีให้ใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเอาหลังคากำลังพ่นสีแล้วก็มาใส่ให้นะครับหลังคาเป็นหลังคาเดิมคู่ตัวรถนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผม ทำให้ตัวนี้ครับ O-ring ครับ O-ring เกียร์นะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็เกียร์ตัวนี้นะครับ O-ring เกียร์นะครับ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนซีล เขาเรียกซีล DT นะครับ ตัวนี้นะครับซีล DT ที่ ใส่เกียร์จากตัวหลังเพื่อขับเคลื่อนไปหาตัวหน้านะครับ แล้วก็บูชตัวนี้ก็ทำให้ใหม่หมดนะครับนี่ ฮะแน่นตึ๊บเลยนะครับ เนี่ยทำให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้คลัตช์ยังไม่ได้ตัดท่อนเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ตัดท่อน คลัตช์ดีนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วในห้องคลัตช์นะครับ ตัวนี้ผมเปิดดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเรียบร้อย แต่ว่าตัวนี้น็อตเดิมนะครับนี่ไม่เคยรอยขันเลยครับนี่กาวเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับเครื่องก็เดิมหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องเดิมหมดเลย นะครับ กาวเดิมนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ นี่ไม่มีรอยขันน็อตเลยนะครับนี่ ชุดคันหน้า ผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับล้อซีลโดมกับซีลเพลาตั้งนะครับ ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็ เช็ค เดหมูเปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็เพลาตัวนี้ก็เช็คแล้วไม่มีรูดนะครับ เฟืองดีหมดเฟืองเต็มๆนะครับ ดูหน้าเครื่องครับสวยๆนะครับ หน้าเครื่องนี่ น็อตเดิมทุกตัวนะครับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีรอยขันนะครับนี่ ตัวนี้ผมเปลี่ยนซีล หน้าเครื่องให้แล้วนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนซีลหน้าเครื่องให้แล้ว แล้วก็กระปุกพวงมาลัย จะมีรั่วอยู่จุดหนึ่งผมก็เลยต้องยกลูกแล้วก็ เอาชุดซ่อมใส่นะครับ ชุดซ่อมก็ ต้องไปกลึงเพลาด้วยนะครับ ก็ 2,000 กว่านะครับที่ผมทำชุดนี้ให้นะครับ ก็ทำให้ถึงนะครับ ลูกค้าทำให้ถึงเพราะว่าลูกค้าใช้งานถ้าเกิดมันเป็นอะไรมันจะลำบากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ถ้าศูนย์มันจะไม่รับซ่อมให้นะครับ เขาจะให้ยกลูกนะครับ เป็นหมื่นนะครับ นี่ฮะ ส่วนตุ๊กตาหน้าหลังตัวนี้แน่นดีนะครับตุ๊กตา ขาหน้าแน่นดีนะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ทำสีให้เฉพาะคานหน้านะครับ สีเครื่องยังเดิมนะครับ เนี่ยฮะดูว่าตอนนี้อาจจะมีรอยขาวๆบ้างผมก็อาจจะขัดออกให้นะเดี๋ยวเอาแปรงสีฟันไล่ขัดให้นะครับนี่ ฮะน็อตเดิมหมดนะครับนี่เดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ น็อตแป๊บหัวฉีดยังไม่ได้ขันเลยนะครับนี่ นะฮะรถเดิมๆนะครับ เนี่ยท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดนะครับ ครับเดี๋ยวก็ ส่วนล้อนะครับล้อ ก็กำลังทำสีครับ ชุดฝากระโปรงจะเป็นตัวนี้นะครับลูกค้า ดีนะครับไม่บุบนะครับตัวนี้ไม่บุบ เดี๋ยวก็ขัดก็เงาแล้วนะครับตัวนี้ ส่วนล้อนะครับล้อจะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะล้อ ก็ล้างพ่นสีนะครับพ่นสีให้นะครับ อย่างดีนะครับ สีใช้อย่างดีเลยนะครับนี่ เงางามนะครับ สีพ่นล้อนะครับ ส่วน หลังคานะครับ หลังคาจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นหลังคาไฟเบอร์ครับ เดิมจากศูนย์นะครับเป็น รุ่นติดตัวรถมานะครับไฟเบอร์เราจะมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ผมแปะสติกเกอร์ให้แล้วก็เอาหลังคาใส่ให้ครับตัวนี้ เตรียมครับราคาก็เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ 0943945978 นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็มี เก็บสีให้บางจุดนะครับฝากระโปรงก็ยังสวย นะครับเก็บสีให้บางจุดนะครับ ก็เดี๋ยวผมพ่นแล้วก็ ใส่ประกอบเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกคลิปนะครับท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรผมลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับผม จากที่ผมรีวิวนะครับ จากที่รีวิว การรื้อประกอบเช็คทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้ประกอบมาเป็นคันแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับส่วนประกอบนอกนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกจดทะเบียนปี 51 นะครับ 51 รถ ค่อนข้างสวยมากนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับรถสีเดิมนะครับลูกค้าสีเดิม เครื่องเกียร์อะไรก็เดิมนะครับจะเป็นผมพ่น ท้ายนะครับเนี่ยเครื่องเกียร์เดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีเปิดนะครับเครื่องไม่มีเปิดนะครับเกียร์ก็ไม่มีเปิด นะครับนี่ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับนี่ สีฝากระโปรงนะครับนี่จุดนี้นะครับเดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงเดิมมาเลยนี่เดิม จุดนี้เหยียบพักเท้าทำสีให้นะครับ ตัวนี้ครับทำสีให้จากตรงนี้เป็นสีเดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลยนะครับนี่จะมีเก็บสีบ้างตามรอยถลอกช่วงตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับทั้งสองข้าง แค่จุดนั้นนะครับอย่างอื่นก็เดิมหมดนะครับรถสีเดิม3-4นี่หายากนะครับลูกค้าเพราะว่าสีที่ทำจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสีเขาจะแข็งดีนะครับแล้วก็เหล็กจะแข็งนะครับ ยางนะครับลูกค้ายางเดิมนะครับยางเพื่อตัวนะครับนี่ ยางเดิมนะครับยางเต็มๆนะครับยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่1คู่นะครับตัวนี้ นะครับ ดูรอบๆครับลูกค้ารอบๆนะครับรอบๆก่อน นะครับนี่เปลี่ยนให้ใหม่1คู่นะครับยางใหม่นะครับลูกค้านี่ยางใหม่ มีเหล็กถ่วงหน้าให้นะครับนี่3ก้อนนะครับแถมให้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับน่าใช้ครับคันนี้น่าใช้ใช้ลืมนะครับ เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่ครับดูเครื่องนะครับ ฝาครอบวาล์วยังเดิมนะครับนี่ รอยประเก็นฝาสูบก็เดิมหมดนะครับนี่ สีก็เดิมหมดนะครับ ที่ผมเปลี่ยนซีลให้ผมก็บอกในคลิปไปแล้วนะครับนี่ นะฮะสีสันก็สวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่ <coughs> แต่สีอย่างดีพ่นให้ครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ นะฮะก็เบาะ ก็จะเดิมเบาะเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็บูทตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับไฟยกเลี้ยวครับสองข้างก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับตัวนี้ กล่องเครื่องมือจะเป็นของเก่าครับตอนนี้แต่ก็ใช้งานได้นะครับผมใส่ให้ ป้ายทะเบียนครบนะครับไฟยกเลี้ยวไฟหลังนะครับสองข้าง ใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ไฟสปอตไลท์ ไฟหน้าครับติดหมดทุกดวงนะครับทุกดวงเลยนะครับมาดูเป็นหลังนะครับเป็นหลัง รถตัวนี้นะครับนี่เป็นหลังก็ไม่ผุนะครับรถตัวนี้ไม่ผุนะครับนี่ไม่ผุ ดู เสานะครับเสาอะไรก็ยังดีครับน็อตเนิร์ดผมเปลี่ยนให้หมดนะครับน็อตหลังคาผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็ยังดีนะครับนี่ ฮะสวยๆนะครับผมกล้าจี้จุดให้ดูเลยนะครับตัวนี้ก็ทำสีใหม่ตัวนี้แล้วก็ ทำให้ใหม่แล้วตัวนี้เราก็ล้างเกลียวให้นะครับนี่ตัวนี้อ่อนนะครับ ทั้งสองข้างยังใช้งานได้นะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับแต่เป็น โซ่ใหญ่นะครับเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้ก็อ่อนแล้วนะครับนี่อ่อนแล้วนะครับนี่
ยืม10,000แล้วขายอ่ะ
ฮะ ครับตอนนี้ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้อ่อนนะครับตอนนี้ก็ล้างเกลียวให้หมดแล้วนะครับตอนนี้เป็นดีอยู่เลยนะครับ นี่ครับลูกค้าแล้วก็ ส่วนลูกหมากนะครับตัวนี้ ลูกหมากก็ยังใช้ได้นะครับนี่ ใช้ได้ดีหมดนะครับลูกหมากนะครับ ทั้ง4ด้านนะครับรูสลักโซ่อะไรผม เช็คให้หมดทุกอย่างนะครับตัวนี้หมดเลยนะครับ เรื่องรั่วซึมผมจะไม่พูดนะครับเพราะผมพูดไปแล้วนะครับ เนี่ยล้อ ไม่มีน็อตแตกนะครับไม่มีน็อตแตกนะครับทั้ง4ล้อนะครับยืนยันได้นะครับตัวนี้ เนี่ยฮะ ปักเท้าอะไรก็ไม่มีผุนะครับลูกค้านี่ซื้อรถกับผมไปไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะครับ ครับความจริงใจลูกค้าเท่านั้นนะครับที่พา คนนะครับกลับมาซื้อที่ร้านเรานะครับตอนนี้ผมมุ่งเน้นเลยนะครับตอนนี้ นะครับ นะครับ บางคันบางคนนะครับไปดูนะครับ มาหลายที่นะครับก็ มาจบที่เราหลายที่นะครับหลายที่นะครับ กำแพงเพชรนะครับร้านผมนะครับเป็นร้านที่ถูกที่สุดนะครับราคา แล้วก็เรื่องคุณภาพอะไรก็ไม่แพ้ใครนะครับตัวนี้นะครับ ก็ยืนยันนะครับยืนยันเพราะว่าผมเช็คสภาพครับดูไปกับลูกน้องเองเลยนะครับเพราะว่า จุดไหนไม่ดีผมก็จะผ่านผมหมดนะครับไม่ใช่มีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะครับตัวนี้ผมซ่อมไปกับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ฮะเรื่องเพลาหน้าอะไรอย่างนี้ผมเช็คหมดแล้วนะครับรื้อหมดแล้วลูกหมากอะไรดีหมดนะครับ ลูกหมากล้อลูกหมากตัวนี้ดีหมดทุกอย่างนะครับเราโยกแน่นๆเลยนะครับ เนี่ยไม่มีกึบกับเลยนะครับ เราเช็คให้หมดครับแบตดีนะครับแบตดีไม่ต้องกลัวไปใช้งานอาทิตย์เดียวเสื่อมนะครับตัวนี้ รับประกันให้1เดือนนะครับนี่ฮะ ทั้งรถนะครับทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกเพลาหน้านะครับผมรับประกันให้1เดือนนะครับลูกค้า นี่ฮะ ไม่มีที่ไหนรับประกันอย่างผมนะครับเพราะว่ารถคันนี้หลัก10กว่าปีแล้วนะครับ12ปี13ปีแล้วก็ไม่มีใครกล้ารับประกันครับตัวนี้ผมรับประกันให้เพราะว่าผมมั่นใจนะครับลูกค้า มั่นใจนะครับราคาผมก็เปิดอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทลูกค้าตัดหญ้าก็เพิ่มได้นะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับ เป็นของใหม่นะครับตัดหญ้าเป็นของใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ LCS หรือเป็นของ NASA แล้วก็สั่งจองมาได้นะครับ สามารถที่จะส่งได้นะครับทั่วประเทศนะครับลูกค้า อีกอย่างนะครับนี่ ตอนนี้นะครับนี่ ขาค้ำนะครับ ผมจะใส่กระจกให้นะครับตอนนี้สองข้างนะฮะ ลูกค้าเดิมได้มานะครับตัวนี้เราก็ไม่ถอดออกครับ ใส่ไปให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับหรือว่า ท่านใดสนใจเป็นคันอื่นครับแต่ว่าให้เราทำโครงให้ ก็ได้ครับตัวนี้ เสริมโครงเพราะว่าตัวนี้หลังคาจะได้แน่นหนานะครับไม่เขย่านะครับตัวนี้ ก็ดีนะครับตัวนี้ดีนะครับแนะนำแต่ว่า ลูกค้าบางคนอยากได้เดิมก็จะถอดให้นะครับตัวนี้ เนี่ยฮะ พวงมาลัย power นี่เบามากครับตัวนี้เกียร์เข้าดีหมดนะครับหางดีไม่กระตุกนะไม่ตกนะครับตัวนี้ เครื่องติดไอไม่มีไอนะครับน้ำไม่ดันนะครับตัวนี้รับรองนะครับ รับประกันให้1 เดือนครับใช้งานเต็มๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูครับตัวนี้ ติดเครื่องเนี่ยดูตัวนี้นะครับนี่ผมทำเปลี่ยนบูทใหม่หมดนะครับ แน่นเลยนะครับตัวนี้แน่นเลยนะครับแน่นเลย อีกอย่างครับผมบรรยายเกียร์นิดนึงครับเกียร์ครับตัวนี้เป็นเกียร์หลักนะครับใส่คาไว้เลยครับ1 2 3 4คาไว้เลยครับแล้วก็มาเล่นเกียร์ตรงนี้เอานะครับนี่ เกียร์ตรงนี้ลูกค้าอาจจะงงนะครับตอนนี้ผมแปลง เพิ่มคันเกียร์ตัวนี้มาให้อีก1คันเกียร์นะครับเพราะว่า เดิมทีมีคันเกียร์เดียวคือสีส้มนี้นะครับเดินหน้า ก็เดินหน้านะครับมีเดินหน้าช้ากับเดินหน้าไวนะครับมีอยู่2ล็อกนะครับนี่ สมมติว่าอันนี้เป็นเดินหน้าช้านะครับถอยหลัง นี่ครับมันจะข้ามล็อกเกียร์ว่างไปนะครับไปหาถอยหลังนะครับ ส่วนถ้าเดินหน้าไวตามปกติก็จะมาหาล็อกกลางก่อนนะครับ แล้วก็สับคันเกียร์ตัวนี้นะครับกลับข้ามมาฝั่งคันนี้นะฮะนี่ สับตรงนี้ข้ามล็อกมานี่ครับแล้วก็ถึงจะมาใส่เกียร์ เดินหน้าไวนะครับแต่ตัวนี้ผมแปลงให้นะครับ ไม่ต้องสับข้ามมานะครับนี่ไม่ต้องสับข้ามนะครับ เอาไว้ที่เดิมแต่เราเอาคันเกียร์นี้เลยนะครับนี่ กลับมาเป็นไวนะครับตัวนี้ก็ปล่อยว่างเหมือนเดิมนะครับนี่ก็วิ่งไวนะครับ นี่ฮะตัวนี้จะแก้ปัญหาเรื่องการเข้าเกียร์ไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยการสับตรงนี้ไม่ค่อยถึงนะครับตัวนี้ก็จะ แก้ปัญหาได้เยอะมากนะครับเพราะว่าทุกคันผมก็อาจจะแปลงไปให้อย่างนี้หรือว่าบางคัน ลูกค้าอาจจะไม่ชอบเป็นของเดิมก็ได้นะครับนี่ นะครับถอยหลังเดินหน้านะครับถอยหลังเดินหน้านะครับ ถ้าไปเดินหน้าไวแล้วก็ใส่ตัวนี้กลับมาว่างก่อนแล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาตัวนี้ก็จะไวขึ้นนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับติดเครื่องให้ชมนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่มมากนะครับลูกค้า ดูท่อควันครับ ครับตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับลูกค้าเป็นตัว DT นะครับไม่ต้องเผาหัวนะครับ ถ้าเผาหัวแสดงว่าเครื่องมันจะหลวมนะครับเครื่องหลวมมันถึงจะเผานะครับตัวนี้เครื่องนิ่มๆนะครับดู เสียงนะครับฟังเสียง นี่ฮะ เสียงนิ่มๆนะครับลูกค้านิ่มๆเลย ตาเร่งดีนะครับนี่เร่งดีมากเร่งให้ดูครับ นะฮะ นิ่มๆนะครับลูกค้านิ่มๆพวงมาลัยเบานะครับเบามากนะครับมือควงได้เลยนะครับนี่ นะฮะไม่ต้องกลัวหนักนะครับเพราะว่าเป็น power นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เหมาะสำหรับตัดหญ้านะครับตัวนี้รถรุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็ทนนะครับ ขนาดตัวเท่า34แรง36แรง40แรงนะครับเท่ากันหมดนะครับ ส่วนหางหลัง ก็ขึ้นลงปกตินะครับตัวนี้ขึ้นลงปกติแล้วก็ล็อก เนี่ยล็อกไม่ให้หางตกนะครับ นี่ให้ครบเรียบร้อยนะครับพร้อมทุกอย่างนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องเช็คตัวไหนนะครับตัวนี้ผมทำให้พร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับลูกค้า เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูไอระบายกันครับไอระบายนะครับ ตัวนี้ตะแกรงข้างเครื่องผมมีหมดนะครับผมมีแต่ผมถอดออกให้เห็นเครื่องชัดๆนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้หมดนะครับ ดูไอระบายครับตัวนี้ร้านอื่นอาจจะ ไม่เปิดให้ดูอย่างผมแต่ว่าตัวนี้ผม ให้ดูนะครับให้ดู ยืนยันได้นะครับ นะ ตัวนี้จะไม่มีเลยนะครับแล้วก็มาดูไอ้หม้อน้ำนะครับ เนี่ยหม้อน้ำนิ่งๆนะครับ แต่ลูกค้าลองรถถ้าร้อนๆก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำพุ่งนะครับ ตอนนี้น้ำนิ่งๆนะครับลูกค้าน้ำนิ่งๆ นะฮะ ตอนนี้วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับลูกค้า พอวงวาล์วนงน้ำอะไรผมเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับตอนนี้วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ เลาะน้ำจะอุ่นนะครับน้ำจะร้อนเริ่มร้อนนะครับ นะฮะอันนี้น้ำนิ่งๆนะครับผมรับประกันให้ด้วยนะครับพวกฝาสูบพวกประเก็นฝาสูบพวกหม้อน้ำ อะไรงี้ผมรับประกันให้1 เดือนนะครับลูกค้าสามารถที่จะใช้งานเต็มที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูการขับเคลื่อนกันครับ ตัวนี้ดับสวิตช์นะครับดับสวิตช์ดับปิดกระดับเลยนะ เราลองดูครับ